แว่นอินเตอร์สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมการวัดสายตาเตรียมตัดเลนส์โปรเกรสซีฟนะคะ ขอขอบคุณป้าจันนะคะ ป้าจันเข้ามาปรึกษาค่ะ ปัญหาสายตานะคะ แล้วก็มีภาวะที่มองไกลไม่ค่อยชัด แล้วก็มองใกล้ไม่ค่อยชัดค่ะ ทางร้านจึงได้ทำการตรวจวัดสายตาให้ป้าจันอย่างละเอียดทุกขั้นตอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระยะมองไกลค่ะ ได้ค่าสายตาที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ระยะมองใกล้นะคะจนกว่าป้าจันจะใส่แล้วรู้สึกสบายตานะคะ มีการ test ให้ใส่เลนส์จริงๆค่ะ ทางร้านของเรามีชุดทดลองในเรื่องของเลนส์โปรเกรสซีฟนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจโปรเกรสซีฟแล้วยังกังวลว่าจะใส่ได้ไหม สามารถเข้ามาปรึกษาแล้วก็มาทดลองใช้เลนส์โปรเกรสซีฟจริงๆที่ร้านเราได้นะคะ ที่ร้านเปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึง สองทุ่มนะคะ มีบริการตรวจวัดสายตาให้ฟรีค่ะ ยังไงก็เชิญชวนลูกค้าทุกท่านนะคะ มาใช้บริการที่ร้านแว่นอินเตอร์เพชรเกษม ห้าสิบห้าทับหนึ่งนะคะ